สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าพี่น้องนะครับ เช้าวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอาขยะออกไปทิมก่อนท่านผู้ชม นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ ถามกันเข้ามานะครับผม พี่สาวบ่าวเฒ่าฝันหรือยัง นะครับ ฝันย่ำบอ นะครับอ่า มือนี้มือโศกมือหมานนะพี่น้อง อ่าช่วงบ่ายๆจังไปลุ้นรางวัลนำกันโอ้ท้องฟ้าไหมครับ เบิ่งท้องฟ้า ปาดพี่น้อง เบิ่งเมฆ นะครับผม เดี๋ยวเอาขยะออกไปทิมก่อนท่านผู้ชม นะครับ เพิ่นโทรมาบอกแล้วพี่น้อง นะครับ ฝันย่ำฝันดีอยู่เพิ่นว่า ท่านผู้ชมเบิ่งท้องฟ้า ล่มพร้อมด้วยครับมื้อนี้นะครับล่มพร้อมมื้อคืนกับฝนตก หมู่บ้านนี่ครับผม เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเล่าให้ฟัง นะครับผม ครับ โอ้ท้องฟ้า มืดครึ้มพี่น้อง นะครับ เพิ่นว่าฝันดีอยู่พี่น้องนะครับโทรมาบอกบ่าวเฒ่าแล้ว ฝันย่ำฝันดีอยู่ นะครับ เขาไปฟังนำกัน ว่าเพิ่นฝันว่าจังไดเนาะครับท่านผู้ชม โอ้ลมแต่เช้าแถวมื้อนี้นะครับผม ลมแต่เช้า ครับ เอานะครับ อันนี้ เลขธูปจุดขึ้นวันพระนะครับ วันที่สิบสาม ที่จุดขึ้นวันพระพี่น้อง เห็นชัดบ่สามเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสามเอาไปฟังนำกัน เพิ่นฝันย้ำมาจังไดครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับถามกันเข้ามานะครับผมพี่สาวบ่าวเฒ่าฝันย่ำบอ นะครับตั้งแต่ เพิ่นมานะครับแล้วก็เพิ่นก่อนกลับบ้านนะครับเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าอยู่บ้าน นะครับเอาเงินใส่มือให้ห้าสิบบาท เอาข่อยให้เจ้าเอากลับบ้าน เนาะครับท่านผู้ชมอ่า ที่เพิ่นฝันนะครับ ลงให้ เอฟ ซี ไปแล้ว นะครับแล้วเพิ่นก็ถามมาว่าฝันยำบอบ่าวเฒ่าพี่สาวนะกลับไปบ้านนะฝันยำบอ นะครับเพิ่นโทรมาบอกแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าฝัน หลังวันพระนี่แหละ นะครับฝันดีอยู่นะครับท่านผู้ชม ที่เพิ่นฝันก่อนกลับบ้านนะครับเพิ่นตีไว้ เก้าห้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นฝันเห็นผู้ชายผู้บักใหญ่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านหลังนี้นะครับในความฝันเพิ่นอยู่บ้านหลังนี้เออเพิ่นเอาเงิน ใส่มือพี่สาว ห้าสิบบาทอืม เพิ่นก็เลยตีให้เก้าห้าศูนย์ท่านผู้ชม เก้าห้าศูนย์เพิ่นก็ตัดให้ห้าศูนย์ เก้าห้า เก้าศูนย์ นะครับผม แล้วก็กันห้าห้าศูนย์เพราะว่าเพิ่นเอาเงินห้าสิบบาทนี่ใส่มือนะครับกำใส่มือเพิ่นเอามือเป็นห้า ห้าห้าศูนย์ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้ช่วงบ่ายจังไปลุ้นนำกันนะท่านผู้ชมจังไปลุ้นรางวัลนำกัน อ่า ครับเพิ่นโทรมานะครับก็โทรโทรหากันประจำพี่น้องก็โทรเพิ่นกลับไปบ้านบ่าวเฒ่าก็โทรหาเพิ่นประจำนะครับผม เพิ่นก็บอกว่าฝันอยู่ฝันดีนะครับท่านผู้ชม ฝันว่าจังซี่ นะครับเพิ่นฝันว่าเห็นพระธุดงค์นะครับพระธุดงค์ ขี่ช้างขี่ช้างใหญ่ นะครับ ขี่ช้างใหญ่มาบ้านเออ เออ เพิ่นเลยว่า ขอเอาช้างเข้าบ้านในเด้อ นะครับในความฝันพี่สาวเพิ่นว่า พระธุดงค์ขี่ขี่อยู่เทิงช้างขี่อยู่เทิงข้อช้างเลยนะครับ ขี่อยู่ตรงข้อช้างเลย นะครับ ขอเอาช้างเข้าบ้านแน่อืม ขอเอาช้างเข้าบ้านแน่ นะครับเออ เพิ่นเลยบางสี่ เบิ่งเอาเด้ออยู่ อยู่ก้นช้าง อ่า อยู่หางช้าง เพิ่นว่าจังสี่เบิ่งเอาเด้ออยู่ก้นช้างอยู่หางช้าง เบิ่งเอาเด้ออยู่หางช้างแต่ว่าได้ยินชัดคือว่าเบิ่งเอาเด้ออยู่หางช้าง นะครับพ่อตะว่าขอเอาเข้าบ้านเพิ่นว่าไอ้เขาเขามาเลยปูเขามาโลดปูอ่าพี่สาวเพิ่นว่าเขามาโลดปูอ่า พระธุดงค์เพิ่นก็ขี่นะครับขี่ช้างเขาในบ้านช้างตัวบักใหญ่พี่สาวว่า นะครับ เพิ่นว่าเบิ่งเอาเลยเบิ่งเอาเด้ออยู่ก้นอยู่ก้นช้างอยู่หางช้างเพิ่นว่า เออ เอา ปู่ก็มีแนวให้ซ้ำนี่ละว่าซั่นเออไปเบิ่งไปเบิ่งอยู่หลังช้าง เบิ่งอยู่หางช้างนะครับ ช้างก็ขี่ลงมาก้อนบักใหญ่ก้อนหนึ่งพี่น้องอืม ช้างก็ขี่ลงมาเห็นบ่ปู่ก็ว่าเห็นบ่ว่าซั่น พี่สาวบ่าวเฒ่าเลยว่าขี่ช้างบ่ปู่ เพิ่นเลยว่าเบิ่งดีๆว่าซั่นเบิ่งดีๆพี่น้อง เพิ่นว่าเบิ่งดีๆ พี่สาวเลยไปเห็นตัวเลขอยู่ก้นช้างพี่น้องตัวแดงเลยนะครับผมเออ เจ็ดเก้าหนึ่งเพิ่นว่า ปู่บอกเบิ่งดีๆนะครับเห็นอยู่ เห็นอยู่ก้นช้างข้างหางช้างนั่นแหละเพิ่นว่าอืม อยู่หางช้างเลยแต่มันจะมีก้นช้างบ่พี่น้องเออเพิ่นว่าเห็นอยู่นั่นแหละอืม เห็นตัวแดงเลยปู่ว่าเบิ่งดีๆนะครับเออมีแนวจะให้อืม พี่สาวแล้วว่าขี่ช้างบ่ปู่หั่นเพราะว่าช้างขี่ลงมาก่อนหนึ่งพี่น้อง เออ นี่แหละเพิ่นก็เลยว่าฝันดีเพราะว่าฝันว่าปูปูขี่ช้างพระธุดงค์ครับ ฝันว่าพระธุดงค์เนี่ย ขี่ช้างใหญ่มากขอเข้าบ้าน นะครับเพิ่นก็ว่าฝันฝันจังซี่ล่ะฝันดีอยู่เด้เพิ่นว่าบ้านเลขบ้านเลขที่พี่สาวนี่บ้านเลขที่สิบเก้าได้บ้านที่เพิ่นอยู่พุ่น นะครับเพิ่นว่าบ้านเลขที่เพิ่นสิบเก้า นะครับผมเพิ่นก็โทรมาบอกนะครับก็เลยถามฝันยำบ่นะพี่น้อง ตั้งแต่ฝัน ฝันที่เพิ่นก่อนจะกลับบ้านนะนะเพิ่นฝันว่าฝันเห็นผู้เฒ่าผู้ชายผู้ใหญ่อยู่นี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นอยู่นี่อยู่บ้านบ่าวเฒ่านี่อืม เอาข่อยให้เจ้าเอากลับบ้านเอาเงินห้าสิบบาทใส่มือ ข่อยให้เจ้าเอากลับบ้านเด้อ ที่เพิ่นฝันก่อนเพิ่นกลับบ้านพี่น้อง นะครับ เอานี่แหละพี่สาวเพิ่นว่าฝันดีฝันซ้ำนี่ นะครับ ช้างตัวบักไงเพิ่นว่าอืม ช้างตัวบักไงพระธุดงค์เพิ่นว่าเป็นพระธุดงค์ นะครับเพิ่นก็เอิ้นพี่สาวก็เอิ้นปู่นั่นแหละเพิ่นเอิ้นปู่เออ อ่าขอเอาช้างเข้าบ้านในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าพระธุดงค์ว่า พี่สาวก็เลยว่าเข้ามาเลยปู่มัน เอา มีมีแนวจะให้มีของดีจะให้เด้อว่าซั่นนะครับผมไปเบิ่งอยู่หางช้างไปเบิ่งอยู่ก้นช้างเพิ่นว่า นะครับพอพ่อยางไปเบิ่งอยู่ก้นช้าง ช้างขี่ลงมาก่อนบักไงพี่สาวว่า พี่สาวก็เลยว่าขี่ช้างบ่ปู่ว่าซั่นเพิ่นว่าบ่แม่นเบิ่งดีๆเออเห็นตัวเลขอยู่ข้างหางช้างอยู่หางช้างอยู่ก้นช้างพี่น้อง เห็นเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมเออ นี่แหละ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่า นะครับก็ตรงกับบ้านเลขที่เลยเพิ่นว่าบ้านเลขที่สิบเก้า นะครับเอาบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับก็เพิ่มอีกครั้งนึงนะครับ หาได้โชคด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่า เอฟ ซี ถามมากก็มาเล่าสู่ฟังนะครับผม มือนี้แล้วนะครับจะมีบอลลอตเตอรี่จะหาท่านบอพี่น้อง นะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งบ่าวเฒ่าตัดให้อ่า เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดเก้า อ่าชุดนี้เป็นชุดร่องนะพี่น้องเนาะ อ่าชุดร่อง ให้เน้นก็ให้เน้นชุดแรกนะพี่น้องถามเพิ่นว่าเพิ่นว่ามักชุดใดเพิ่นว่ามักมักชุดแรกท่านผู้ชมเก้าห้าศูนย์ เอ่อมักชุดเลขประจำบ่าวเฒ่านี่แหละ นะครับ อันนี้ก็ชุดร่องเจ็ดเก้าหนึ่ง บ่าวเฒ่าเขียนให้เพิ่ม นะครับท่านผู้ชม ฝันซ้ำนี่ นะครับ หรือจะตีเป็นจังใดท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าตีนี่ก็ตรงกับตัวเลขที่เห็นเลยดิครับ พระนี่จะเป็นเจ็ดเป็นแปด สร้างนี่น้ำเก่าว่าพี่น้องสร้างนี่ก็น้ำเก่าละบ่าวเฒ่าว่า เพิ่นว่าให้ไปเบิ่งอยู่ก้นสร้างอยู่หางสร้างหรือสร้างขี่ออกมาขี่ลงเพิ่นว่าของเอา <coughs> จะให้ของดีอยู่ท่าน ขี่ลงมาก่อนหนึ่งเลยพี่น้อง เจ็ดเก้าศูนย์บ่ หรือเจ็ดเก้าหนึ่งถ้าเก้าศูนย์ก็ตรงกับเก้าห้าศูนย์เลยไหมครับผมอืม เอาลองตีเบิ้งเลยพี่น้องเด้อ เพราะว่าตัวเลขที่เพิ่นเห็นกับเจ็ดเก้าหนึ่งอืม ถ้าตีก็เป็นเจ็ดเก้าศูนย์เพิ่นว่าขี่สร้างก่อนบักแง่ท่านขี่สร้างบ่ปู้ว่าซั่น ไปเบิ่งอยู่เออยู่ก้นสร้างอยู่หางสร้างเด้อว่าซั่นสร้างก็ขี่มาก่อนบักแง่ นะครับเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับท่านผู้ชม เพื่อหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ท่านนะพี่น้องเนาะครับผม เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อพี่สาวบ่าวเฒ่าฝัน นะครับ สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอันนี้ที่เพิ่นฝันนะครับก่อนกลับบ้าน นะครับท่านผู้ชมฝันว่าผู้เฒ่าผู้ชายผู้บักไงนะครับเนาะเพิ่นว่าอยู่บ้านนี่แหละอยู่บ้านบ่าวเฒ่านี่แหละเพิ่นว่า เอาเงินห้าสิบบาทใส่มือให้เอาให้กลับบ้าน นะครับเพิ่นก็เลยตีเก้าห้าศูนย์ นะครับอันนี้กันห้าห้าศูนย์เพราะว่าเอาใส่มือเพิ่นว่าเอามือกำเอานะครับเพิ่นเอามือกำเอา ก็เลยกันห้าห้าศูนย์นะครับบ่าวเฒ่าก็ตัดห้าศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์นะครับเพิ่นว่านี่ละเก้าห้าศูนย์พี่สาวเพิ่นว่า นะครับ อันนี้ฝันฝันย่ำนะครับฝันว่าพระธุดงค์ขี่ช้างใหญ่เข้าบ้าน นะครับเพิ่นว่าให้เบิ่งอยู่หางช้างอยู่ก้นช้าง นะเห็นเลขเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับบ่าวเฒ่าก็ตัดให้ได้พี่น้องเด้อเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าแต่ว่าถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักชุดนี้ เก้าห้าศูนย์ นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับหรือผู้ใดมักชุดนี้เจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งเก้าพี่น้อง นะครับพระธุดงค์เพิ่นว่าขี่ช้างใหญ่ขอเข้าบ้านแน่เพิ่นว่า นะครับอ่าแล้วเพิ่นเลยว่าให้ไปเบิ่งอยู่หางช้างอยู่ก้นช้างเด้อเพิ่นว่าที่แรกเห็นแต่ขี่ช้างแล้วช้างขี่มาก่อนหนึ่งพี่สาวว่าเพิ่นเลยว่าเบิ่งดีๆนะครับก็เห็นอยู่ข้างหางช้างพี่น้อง ตัวเลขเจ็ดเก้าหนึ่งตัวสีแดงเพิ่นว่า ตัวบ่ใหญ่ดอกนะครับตัวเลขกับตัวบ่ใหญ่ แต่ว่าเหลียวเห็น นะครับเพิ่นว่าเบิ่งดีๆเพิ่นว่านะครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะเพื่อหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้มื้อนี้นะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชมพาไปถามมาจากนครพนมเพิ่นโทรมาย้ำหรือยัง นะครับ ข้างนอกล่มท่านผู้ชม มื้อนี้ล่มนะครับ เบิ่งล่มนะครับ คุณนะ ลมท่านผู้ชม เสียงลม เอาพ้อกันคลิปหน้านะครับ ให้โชคให้หมานท่านผู้ชมสวัสดีครับ